งาน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาที่ร้านปากหม้อล่อกันในสวนหัว <laughs> ชื่อร้านแปลกมากเจ้าของเขาแบบว่าความคิดพิสดารเลยทำให้ขายดีนี่แบบโอ้โหเต็มทุกโต๊ะเป็นร้อยโต๊ะแล้วมีคนรอคิวอยู่ข้างนอกอีกเป็นพันคนตกกระจายค่ะอยู่ที่นครปฐมค่ะ อ่า ที่นี่ตรงไหนนะลูก พุทธมณฑลสายสี่นะคะคุณผู้ชมแล้วขายไม่แพงเนี่ยนี่นี่เนี่ยปากหม้อขอเสือก นี่ ชื่อเมนูปากหม้อขอเสือก เออมันตั้งชื่อมาได้ยังไงนะอย่างอันนี้เจ็ดสิบอันนี้หกสิบหกสิบอันนี้ร้อยสามสิบเป็นต้มยำรวมทะเลนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปากหม้อเขาจะห่อกุ้ง เนี่ยไม่รู้ว่าคนมากินนะเพราะมันอร่อยเพราะมันแปลกเพราะมันหากินยากหรือว่าเพราะชื่อล่อกันในสวนเธอเป็นเจ้าของหรือเปล่า
ไม่
<laughs> อันนี้อะไรบอกคุณผู้ชมหน่อยเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
กี่บาท
เย็นตาโฟนี่ห้าสิบบาท
แล้วนี่คือ
อันนี้ก็เย็นตาโฟ
อ๋อเย็นตาโฟมาสองถ้วย
ต้มยำนะคะ
อ๋อมีต้มยำกับธรรมดาอ่ะธรรมดาให้เขาเพราะเขากินไม่เผ็ด
ใช่
นะคะอ้าวคุณผู้ชมเรามาลองกันเลยปากหม้อล่อกันในสวนว่ากินแล้วมันจะเป็นยังไง ชีวิตนี้เพิ่งกินโอ้โห เย็นตาโฟเขาแบบต้มยำนะคุณผู้ชมเขามีทั้งแมงกะพรุนเขามีแต่หมึกแช่ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามีทั้งแมงกะพรุนทั้งหมึกแช่ นี่แต่กล้องมันไม่แดกเลือดค่ะ แต่กล้องเป็นอิสลามมันไม่กินเลือดคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอ้โห มีทั้งโอ้โหมีใส่ข้าวโพดด้วยนะคุณผู้ชม อือหือ อุ้ยน้ำซุปอร่อยมาก อุ้ยเขาขายดีเพราะว่าเขาขายถูก อืม มันหากินยากไงคุณผู้ชมเพราะว่าปากหม้อเนี่ย ไม่ค่อยมีคนขาย แล้วก็ใส่เจียวกรอบด้วยอืมอร่อยมากคือแทบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ อืม สุดยอดเลย ให้ห้าดาวคะแนนเต็มสิบให้สิบแล้วโคตรอร่อย สุดยอดไม่แพงด้วยให้เยอะด้วยชามเดียวอิ่ม อืม คือน้ำซุปก็อร่อยมากคุณผู้ชม อืม อืมอร่อยมาก อันนี้ก็เป็นต้มยำธรรมดาอุ้ยต้มยำโบราณด้วยนะคุณผู้ชม เขาใส่ทั้งกุ้งแห้ง อืม อร่อย อร่อยมาก คือเขาใส่กุ้งแห้งเหมือนกับสุกโอ้ยอะไรเนี่ย อะไรครับพี่
ปากหม้อทะเลหมอกครับผม
โอ้โหเท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งร้อยบาทครับ
โอ้ย คุณผู้ชมมาเถอะปากหม้อล่อกันในสวน เนี่ยโอ้โหแค่มาแล้วทำคอนเทนต์นะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอนะคุณผู้ชมเอ้ยไปลง เป็นไวรัลใน TikTok เลยนี่เจ้าของนะโคตรหล่อเลยอายุเท่าไหร่แล้วเธอ
อายุสี่สิบห้าแล้วจ้ะ
ทำไมฉันเก่งอย่างเงี้ยสวนนี่เป็นของเธอเหรอหรือว่าเช่าเขา
ส่วนเช่าครับผมเช่าครับผม
โอ้ยแล้วเธอขายมากี่ปีแล้ว
เปิดมาสี่ปีแล้วครับผม
สี่ปีตอนนี้มีร้อยล้านแล้วสิ
โอ้โหสาธุ
เมื่อไหร่จะให้คนกรุงเทพได้กินแบบนี้คือขายแฟรนไชส์แต่ไปทุกห้างเพราะว่ามันไม่มีคนขายแบบนี้มันแปลก
อ๋อแล้วมี
Amazing
เรามีระบบแฟรนไชส์อยู่ครับติดต่อคุยกันได้ครับผม
อ่า ขายยังไงบอกไปเลยคนจะได้ไปซื้อ
ต้องคุยหลังบ้านครับ
อ่าคุยหลังบ้านนะคะร้านเขาอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่
ครับผม
เปิดวันไหนถึงวันไหน
เปิดเก้าโมงเช้าครับปิดสี่โมงเย็นครับอยู่ทุกวันจันทร์นะครับผมครับผมอยู่แถววัดไร่ขิงครับห่างจากวัดไร่ขิงประมาณสองกิโลครับผม
อ่า อยู่ทุกวันจันทร์ อ่าโหอันนี้ Amazing เธอคิดได้ยังไงทำไมเธอเก่งอย่างเงี้ย หล่อด้วยฉลาดอัจฉริยะตอนนี้เธอมีถึงร้อยล้านหรือยัง
โอ้สาธุไม่ครับ
โอ้โหโคตรเก่ง
ครับผมสบาย
คุ้มคุณผู้ชมมาแม่ขับรถจากกรุงเทพมาเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหโคตรคุ้มในชีวิตนี่ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินนะเนี่ย สุดยอดผู้ชายคนนี้หล่อด้วยฉลาดอัจฉริยะแล้วของเขาอร่อยทุกอย่าง อืม ทะเลหมอก เมื่อคุณผู้ชม อืม อร่อยสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห กุ้งตัวโตๆอ่ะคุณผู้ชมดูเด้ ไม่เคยกินนะเนี่ยแล้วมันมีหอยหอยแมงภู่ หอยแมงภู่นิวซีแลนด์คุณผู้ชมดูเด้โอ้โห นี่ให้เคยซื้อนะที่ห้างแพงที่หายเลยนะคุณ ถุงหนึ่งแม่งหกร้อยแปดร้อยอ่ะแล้วนี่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  ปากหม้อปากหม้อ อืม สุดยอดโอ้ยคุณผู้ชมดูปลาหมึก ดูปลาหมึกโอ้โห ตะกร้างจานมาแล้ว อร่อยมาก คุณผู้ชมดูหอย คือผู้ชายคนนี้ <coughs> คนนี้เขาทำงานด้วยหัวใจนะ คือมองแล้วเขาทำงานด้วยหัวใจนะคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอดอ่ะ คือไม่เคยกินแบบนี้เลยนี่ครั้งแรกในชีวิตนะ ทีเนี้ยไม่ไม่ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมคนมารอคิวเป็นพันอยู่ข้างนอกนี่เต็มทุกโต๊ะ คุณผู้ชมมาเลยโอ้โหใกล้วัดไร่ขิง เนี่ยเมนูนี้แปลกมากมันอร่อยด้วยมันแซ่บ อืม สุดยอดเลยอ่ะ เนี่ย แล้วขนมปากหม้อฮะอร่อยมากมันนึบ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  โอ้โหสุดยอด อืม อันนี้ก็เป็นน้ำใสคุณผู้ชม น้ำใสแล้วก็มีใส่ อืม ครับ นี่เป็นน้ำใสค่ะสำหรับคนไม่กินเผ็ดจากกล้องเขาไม่กินเผ็ด อันนี้เป็นอย่างแห้งคุณผู้ชม ต้มยำแห้ง ดูแต่ เขาใส่กุ้งแห้งใส่หมูสับเป็นแบบโบราณนะแม่ชอบถ้าเป็นเด้งแม่ไม่ชอบกิน อืมอร่อยอ่ะ คือไม่ต้องปรุงแล้วของเขาว่ามันอร่อยเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้เป็นไส้กุ้ยช่ายคุณผู้ชม อืม สุดยอด สุดยอดอันนี้เป็น เป็นกุ้ง ปากหม้อกุ้งคุณผู้ชมเนี่ย นี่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  น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย โอ้โห เป็นครั้งแรกในชีวิตได้กินแบบนี้นะเนี่ย Amazing เลยโอ้โหสุดยอด สำหรับแห้งเขาจะมีน้ำแกงมาให้สดนะ อืมน้ำแกงเขาอร่อยมีใส่ไข่ด้วยนะ มีใส่ไข่ด้วยนะ มีหัวไชเท้าด้วยเชงๆนี่นี่อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้จะแพงหน่อยนี่ร้อยสามสิบแต่อันเนี้ยมีหมอกนี่ร้อยเดียว นี่เป็นต้มยำค่ะปากหม้อกุ้งต้มยำคุณผู้ชม อืม เขาทำอร่อยมากอ่ะ นี่คุณผู้ชม อืม อร่อยมาก คุณผู้ชม นี่นี่นี่เขาจะมีมีเนี่ยปากหม้อเป็นข้าวโพดนะคุณผู้ชมดูนะ อืม อร่อยมาก อืม ปากหม้อเขาอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชม สุดยอด อืม อืม อร่อยมาก เติมพริกหน่อยเติมพริกหน่อย เติมพริกลงไปหน่อย อืมนี่ค่ะนี่ค่ะเติมลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา นี่ค่ะคุณผู้ชม อืม นี่ค่ะต้มยำต้มยำ อร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้โห อร่อย เดี๋ยวจะกินอันนี้ค่ะ ของหวานเขา ปากหม้อขอเสือกคุณผู้ชม ข้างในมันจะเป็นเผือกนะ อืมโอ้ยเผือกเขาอร่อยมากเลย อืมหอมมากเลย ไม่เคยกินเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ครั้งแรกในชีวิตนะ อืมสุดยอด อืม สุดยอดสุดยอด สลิมดิ้งไทยทีนะคะห่อละห้าร้อยไม่ขายขายหกห่อหนึ่งพันราคาเต็มสามพันแต่ขายพันเดียวส่งฟรีชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะเป็นหัวเชื้อสูตรพัดนะคะ สิบห่อพันห้าราคาเต็มห้าพันสิบห่อพันห้าส่งฟรีนะคะชงได้ร้อยสองร้อยแก้วสิบสี่ห่อเจ็ดพันนะคะไม่ขายขายสองพันส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบแก้วนะคะสามสิบห่อราคาเต็มหมื่นห้าไม่ขายเราขายแค่สี่พันนะคะสามร้อยซองสามร้อยแก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลบำรุงหัวใจบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงผิวแล้วก็คุมหิวอิ่มนานแปดชั่วโมงสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลย แอท ลีน่า ดอท แก๊งไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสลิมนิ้งเดมอนเบอร์นี่ชามะนาวนะคะ ดีท็อกล้างลำไส้นะคะอันนี้เป็นไฟเบอร์นะคะรับประทานหกชั่วโมงก็จะขับถ่ายออกมาหมดพุงยุบเลยแล้วก็ลดความอ้วนรับประทานสิบห่อพันห้าร้อยสองร้อยแก้วนะคะน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องดูดไขมันนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เร่งลงไม่ต้องอดอาหารเหมือนแม่เนี่ยสั่งมากินเนี่ยเป็นสิบอย่างเลย เพราะเรามีตัวช่วยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะแล้วก็อันนี้นะคะรับประทานแล้วมันจะไปละลายหลอดเลือดในหลอดเลือดหัวใจทำให้เราไม่เป็นไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจละลายหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้สมองเราไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตทำให้ฟันขาวทำให้ปากไม่เหม็นแล้วก็ทำให้เหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวนะคะเพราะมีวิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน ซี นะคะและแคลเซียมช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในระบบขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาเลยนะคะ at leena gang ไลน์มี at l e e n a g a n g ไลน์ชื่อข่าวโหดห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วนะคะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะแล้วก็อ่าเราจัดโปรนะคะหกห่อ หนึ่งพัน ส่งฟรีราคาเต็ม สามพัน หกห่อชงได้หกสิบซองหกสิบแก้วสิบห่อ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีราคาเต็ม ห้าพัน แต่ขายแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีชงได้ร้อย สองร้อยแก้วสิบสี่ห่อราคาเต็ม เจ็ดพัน ขายแค่ สองพัน บาทส่งฟรีชงได้ร้อยสี่สิบซองร้อยสี่สิบแก้วสามสิบห่อราคาเต็ม หนึ่งหมื่นห้าพัน เราขายแค่ สี่พัน ส่งฟรีชงได้สามร้อยซองสามร้อยแก้วค่ะ
คุณต้นหลิวสิบสามท่านค่ะ คุณต้นหลิวสิบสามท่านค่ะ
ส่วนอันนี้นะคะ Slim Drink ไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องละห้าร้อยไม่ขายนะคะคุณแม่ขายแค่สามสิบเอ็ดบาทสามสิบเอ็ดบาทไปถึงตึงโปรวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลาคมนะคะห้าร้อยไม่ขายอันนี้มีอย.ชงได้สิบซองสิบแก้วนะคะคุณผู้ชมของผลิตใหม่นะคะเพิ่งผลิตเสร็จวันที่หนึ่งตุลาร้านกล่องแรกเราขายหมดไปแล้วนะคะสองเดือนเราไม่มีของขายเพิ่งผลิตเสร็จได้ถึงวันนี้สิบสามวันค่ะจัดโปรวันฮาโลวีนสามสิบเอ็ดตุลาคมสามสิบเอ็ดบาทใครสนใจโทรมาเลยนะคะห่อหนึ่งมีสิบกล่องหนึ่งมีสิบซองสิบแก้วค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้รับประทานก่อนนอนแปดชั่วโมงจะดีถอกล้างลำไส้พุงยุบนะคะคุณผู้ชมรับประทานหนึ่งเดือนสิบสองกล่อง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบแก้วน้ำหนักลงสิบกิโลไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องไปดูดไขมันนะคะสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ at ลีน่า ดอท แก๊งค่ะไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ